ด้วยการระบาดของโอไมครอนตอนนี้นะครับก็เหมือนทุกท่านทราบว่าตัวเลขเนี่ยอยู่ในช่วงขาขึ้นจำนวนผู้ป่วยที่ติดเชื้อเนี่ยก็ดูมีจำนวนมากขึ้น
กลุ่มเสี่ยงก็ยังเป็นกลุ่มเสี่ยงเหมือนเดิมครับ หกศูนย์แปด ก็ยังเป็นกลุ่มเสี่ยงมากกว่าคนปกติทั่วไป เพราะตอนนี้จากรายงานรายวันของผู้เสียชีวิตนะครับ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือกลุ่ม หกศูนย์แปด นั่นแหละ
แล้วก็ที่สำคัญคือไม่ฉีดวัคซีน เพราะฉะนั้นตัววัคซีนเนี่ยเป็นตัวช่วยที่บอกว่าไม่ตายเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่าเราฉีดวัคซีนเยอะ มันเลยทำให้เกิดภาวะที่ว่าคนรอดชีวิตสูงอาการน้อย ซึ่งก็เป็นข้อดีของการฉีดวัคซีนอยู่แล้วนะคะ
ฉีดวัคซีนเนี่ยมีมีประโยชน์ทั้งในแง่ของการป้องกันการติดเชื้อลดความรุนแรงของโรค แล้วก็อัตราการเสียชีวิตเนี่ยจะลดลงอย่างชัดเจน แต่ว่าถ้าไม่ฉีดเนี่ยนะครับโอกาสที่จะติดเชื้อจากโอไมครอนเนี่ยจะสูง
แล้วตอนนี้ถ้าฉีดเข็มที่สองมานานเกินกว่าสามเดือน เมื่อเวลาผ่านไปภูมิของเราจะค่อยๆตกลง เพราะนั้นจึงมีความจำเป็นต้องฉีดเข็มสามนะ
ใครที่ฉีดยังไม่ครบ สาม เข็ม คือไม่ได้ booster dose เนี่ย ควรไปรับ booster dose เพราะว่าขณะนี้วัคซีนก็มีเพียงพอ แล้วก็ศูนย์บริการต่างๆเนี่ยก็พร้อมที่จะให้การฉีดวัคซีน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงใกล้สงกรานต์นะครับ ก็เป็นวันครอบครัว ซึ่งเรามักจะมีการมารวมกัน
การพบกันรอบนี้อยากจะเป็นการพบกันด้วยเรียกว่าทุกคนปลอดภัย การปลอดภัยทำได้อย่างไร
ก็ขอเชิญผู้สูงอายุนะคะ โดยเฉพาะปู่ย่าตายายที่บ้านนะคะ มาช่วยร่วมมือกันนะคะ ฉีดวัคซีนกันดีกว่า
เพื่อที่จะ มีภูมิคุ้มกันนะครับเต็มที่ที่จะรอรับการมาเยี่ยมของ บุตรหลานนะครับ
ลูกหลานสงกรานต์นี้เราจะไปเยี่ยมพ่อแม่ปู่ย่าตายายกันไปไหว้ท่านแต่อย่านำโรคมาให้ท่านนะครับสิ่งสำคัญพวกเราก็คือรับวัคซีนกันให้ครบถ้วนนะครับ
ฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น ลดโอกาสติดเชื้อ ลดโอกาสเสียชีวิตครับ